ประวัติพระอาจารย์ธรรมโชติ เป็นพระที่สร้างขวัญกำลังใจ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านบางระจัน พระอาจารย์ธรรมโชติเดิมชื่อโชติ เป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียง ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมโชติรังสี พื้นเพของท่านเป็นชาวเมืองสุพรรณบุรี หลังจากอุปสมบทท่านได้จำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเขาขึ้น หรือที่รู้จักกันในชื่อเขานางบวช พระอาจารย์ธรรมโชติเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของวิชาอาคม ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระผู้มีความรู้เชี่ยวชาญ ทั้งด้านการปฏิบัติธรรมและวิชาไสยศาสตร์ท่านเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการฝึกจิต ให้อยู่กับสมาธิผ่านธาตุต่างๆ และอาคม ที่แก่กล้าของท่านจึงเป็นที่เลื่องลือในหมู่ประชาชนในยุคนั้น ท่านเป็นที่นับถือและศรัทธาจากผู้คนจำนวนมาก เพราะนอกจากจะมีความรู้ในด้านวิชาอาคมแล้ว ยังเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยความมุ่งมั่นและเคร่งครัด การที่ท่านมีพรรษามากขึ้นและฝึกฝนวิชาต่างๆ อย่างเข้มงวดทำให้ประชาชน ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเชื่อมั่นในคุณธรรมและความสามารถของท่าน หนึ่งในเรื่องที่ทำให้ท่านมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ คือการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและเสริมขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านในช่วงเวลาที่บ้านเมืองกำลังเผชิญการรบกับพม่าท่านได้ให้การสนับสนุนชาวบ้านบางระจันที่ต่อสู้กับกองทัพพม่าพระอาจารย์ธรรมโชติได้สร้างความหวังและความเข้มแข็งให้กับประชาชน และเป็นที่เคารพของทั้งชาวบ้านและนักรบบางระจัน ด้วยเหตุที่พระอาจารย์ธรรมโชติมีวิทยาอาคมสูง และได้ลงวิทยาอาคมกับผ้าประเจียดตะกรุดของขลังแจกจ่าย ให้กับนักรบค่ายบางระจันสมเด็จกรมพระยาดำราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ในหนังสือไทยรบพม่าว่าพระอาจารย์ธรรมโชตินั้นได้หายสาบสูญไปหรือจะมรณภาพในเวลาเสียค่ายแก่พม่าหรือหนีรอดไปได้หาปรากฏไม่แต่ตามความเชื่อและตำนาน ท้องถิ่นของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อค่ายบางระจันมีทีท่าว่าจะแตกลูกศิษย์ใกล้ชิด พระอาจารย์ธรรมโชติก็ได้นิมนต์ท่านหลบหนีออกจากค่าย สุดท้ายลูกศิษย์จำนวนหนึ่ง ได้พาท่านออกมาจากค่ายบางระจันชั่วครู่ก่อนค่ายจะแตกแล้วลี้ภัยข้าศึกอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรจวบจนสงครามสงบ จึงกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเขานางบวช บ้างก็ว่าหลังจากออกจากค่ายบางระจันมาท่าน ก็ไม่ไปหลบอยู่ที่ไหนแต่ขอกลับมาอยู่วัดเขานางบวชวัดเดิมที่ท่านเคยจำพรรษาอยู่ โดยลูกศิษย์ทำช่องลับไว้ให้ท่านหลบอยู่บริเวณวิหารของท่าน ซึ่งปัจจุบันยังคงอยู่ ไว้ให้ท่านนั่งเจริญสมาธิกรรมฐานบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญเพียรโปรดแก่เหล่าสรรพสัตว์วิญญาณวีรชน และชาวบ้านบางระจัน ปัจจุบันรูปปั้นของพระอาจารย์ธรรมโชติที่มีไว้ให้ประชาชนสักการะบูชานั้นมีสองสถานที่ด้วยกัน คือ 1. วัดเขาขึ้นหรือวัดเขานางบวชตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งวัดเขาขึ้นเป็นวัดที่อยู่บนยอดเขานางบวชมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม 2. วัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เป็นวัดที่สมัยกรุงศรีอยุธยา พระอาจารย์ธรรมโชติได้ไปพำนักเพื่อช่วยให้เป็นขวัญกำลังใจกับชาวบ้านบางระจันในการทำสงครามกับพม่ามีวิหารพระอาจารย์ธรรมโชติอยู่ภายในวัด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาอย่าง พระอาจารย์ธรรมโชติผู้ที่มีบทบาท ทั้งในด้านวิชาอาคม และการเสริมกำลังใจให้กับชาวบ้านในยุคแห่งการต่อสู้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเนื้อหาดีๆให้ทุกคนได้เรียนรู้และเพลิดเพลินกันต่อไปนะครับ